สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับกินข้าวครับพี่น้อง มาเด้อกินข้าวด้วยครับเด้อ ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องนี่แล้วก็มี ผัดหอยลายครับแล้วก็ปูม้าผัดผงกะหรี่ครับ นี่ของมักพี่น้อง ของแบบนี้ราคาถูกผมบ่มักปานใดพี่น้อง นี่แหละซุปน้ำไอ้มกหน่อไม้นี่ผมมัก <laughs> กินจังไดก็บ่เบื่อพี่น้องมกหน่อไม้ อืม คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม ผัดหอยลายพี่น้อง ผัดเองครับ แม่บ้านผมบอกแซ่บอืมเฮ็ดเอง กำลังเฮ็ดแล้วเลยนะครับเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วก็กินเลยครับพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงเรื่องเรื่องอร่อยพี่น้อง เชฟเก่า หอมอร่อย คลิปนี้ก็จะถ่ายประมาณสามนาทีพี่น้อง ว่าสิลองขึ้นไลฟ์สดอยู่พี่น้อง โพสต์บ่ขึ้นพี่น้องสองวันแล้วครับพี่น้องครับ โพสต์บ่ขึ้น ตอบเมนต์บ่ได้ คอมเมนต์บ่ได้ <laughs> เฮ็ดหยังก็บ่ได้ อืม อร่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำพี่น้อง สู่หมองสู่บอลครับฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิจบคลิปซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับลาไปแล้วครับพี่น้อง